เจอแล้วครับ นี่ครับ แดงๆส้มอยู่เนี่ยครับ อ๋อพอได้อยู่ครับ ตัวไม่ออกหากินเลย นิ่งจิ๊บเลยตัว เอ๊ะแถวนี้เหมือนผึ้งจะลงดีจากทำเล อยู่ต้นงิ้วเนี่ยครับ เริ่มทิ้งตัวครับ ฟันต้น หญ้าออกจากอกนี้ผึ้งเริ่มขยายตัวครับเตรียมจะจู่โจม ไปครับเดี๋ยวตอกถอยขึ้นครับ เตรียมจะจู่โจมแล้วครับไปลุย สวัสดีครับ สวัสดีตอนเที่ยงๆครับ ขี่รถมาหามาเรื่อยมาเป็นชั่วโมงยังไม่เจอตัวผึ้งเลยครับ ตัวไม่ออกครับตัวนิ่งกิ๊บเลยครับเห็น แต่เห็นรังแล้วครับ ซุ่มอยู่ในเนี้ยครับ ตัวไม่ออกครับนิ่งกิ๊บเลย นิ่งสนิทเลยจนเที่ยงกว่าแล้ว โอ้ตัวผึ้ง ไม่ยอมออกหากินครับผมว่าแล้วผมเดินมาไม่เจอตัวผึ้ง อยู่กับพานทูนกำแพงเพชรครับ รังไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับพี่น้องแต่ก็พอได้อยู่ ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ต้องเอาครับ เดี๋ยวสลับกล้องให้ดูสักครู่ครับ ตัวไม่ออกหากินครับนิ่งเลยว่าแล้วทำไม ไม่เจอตัวเลย ผึ้งช่วงนี้จะหมกอยู่ต่ำๆครับจะดูยากมาก เนี่ยครับรังไม่โตเท่าไหร่ครับ แต่โหไม่ยอมออกหากินเลยนิ่งเลยครับเนี่ย เดี๋ยวจัดกันครับ เนี่ยนานๆแวบเข้าครับ ตัวออกหากินน้อยมาก ไปเดี๋ยวลุยครับหาทำครบสักครู่ครับ เดี๋ยวหาหญ้าแห้งแถวๆนี้ทำครบก่อน ตัวไม่ยอมออกเลยนิ่งกิ๊บเลยครับ ผมว่าแล้วมาแล้วทำไมไม่เจอตัวผึ้งเลยขี่รถมา ทั้งเดินทั้งขี่รถหาเรื่อยๆมาไม่เจอตัวเลย มันเป็นสาเหตุนี้นี่เอง ช่วงหน้าหนาวผึ้งไม่ค่อยอยากจะออกหากิน ไปเดี๋ยวทำครบสักครู่ครับ ทำครบเรียบร้อยครับ รีบตีรีบออกครับ ต้องรีบตีครับเดี๋ยวห่วงรถครับรถอยู่ไกล ติดครบลุยกันเลย โอ้ กำลังสวยอยู่มั้งพี่น้อง รังไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ เนี่ยครับ จะออกไปเชิงผึ้งขี้โรคอีกซะด้วย สักครู่ครับเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องครับ เดี๋ยวปาดกัน ไปลุยครับ ไปเรียบร้อยครับออกกันครับ ตัวผึ้งไม่ยอมออกเลยจะหายากซะละมั่งวันนี้ ไป ออกกันครับ เดี๋ยวขอดับครกก่อน สักครู่ครับ ไปออกครับไปพอกินครับประมาณครึ่งกิโล หลังอ่อน ตัวผึ้งไม่ยอมออกก็จะหายากสักหน่อย ปกติเวลานี้ตัวผึ้งนี่เพียบเลยแล้วครับ วันนี้ยังไม่เจอตัวเลย ก็หาสุ่มๆอย่างเดียวครับ เดินอย่างเดียวเลยถ้าแบบนี้เหนื่อยครับถ้าเดินอย่างเดียว เนี่ยครับดอกไอ้พันนี้ครับ ปกติตัวจะออกมากินเต็มครับกับดอกแบบเนี้ยเนี่ยครับ เครือเถาแบบนี้ชอบมากเลยครับตั้งแต่5 โมง 4 โมงเช้า5 โมงเช้าขึ้นมาครับ ขึ้นไปจนถึงบ่าย เกือบค่ำครับ ตัวจะชอบกินมากครับกับดอกอันนี้ แต่วันนี้ยังไม่เห็นสักตัวเลยผ่านมาเยอะแล้วป่าเนี่ย แวะดูตรงไหนก็ไม่มีตัว ไปเดี๋ยวกลับรถกันดีกว่าครับ หาไปเรื่อยๆครับ ห่วงรถครับรถจอดอยู่ไกลด้วย ไม่มีสักตัวครับพี่น้อง รถจอดอยู่ฟากป่านั้นห่วงรถครับไปดีกว่าหาไปที่ใหม่เรื่อยๆครับไป มาอีกจุดหนึ่งครับ มาเจอคนตัดไม้เขาบอกว่าผึ้งอยู่แถวๆนี้ ต้นงิ้วหนามอยู่ต่ำๆว่างั้นนะ ไม่รู้ต้นนี้หรือเปล่า ยังหาไม่เจอครับ ต้นไหนเนาะ โอ้ต้นนี้จริงๆโอ้ต้นนี้แจ๋ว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  เจอแล้วครับ นี่ครับ แดงๆส้มอยู่เนี่ยครับ อ๋อพอได้อยู่ครับ ตัวไม่ออกหากินเลย นิ่งจิ๊บเลยตัว เอ๊ะแถวนี้เหมือนผึ้งจะลงดีจากทำเล อยู่ต้นงิ้วเนี่ยครับ เนี่ยครับเมื่อกี้ผ่านมาเจอคนตัดไม้ เขาบอก ตัวไม่ยอมออกหากินเลยครับพี่น้องครับ โอ้วันนี้ตัวไม่ออกจึงต้องเดินสุ่มอย่างเดียว ตอนนี้ต้องตอกทอยครับ ตอกทอยโดน1 2 3 4 5 6 7ทอยพอดี พอดีกับทอยที่มีพอดีครับ พอได้แล้วละดูจากลักษณะแล้ว เนี่ยครับ เดี๋ยวจะต้องลองเดินหาแถวๆนู้นแถวนี้ดูอีกทีครับเผื่อมีอีก เดี๋ยวลองเดินหาดูก่อนครับสักครู่ครับเผื่อจะมีอีกครับ เริ่มทิ้งตัวครับ ฟันต้น หญ้าออกจากกกนี้เพิ่งเริ่มขยายตัวครับเตรียมจะจู่โจม เนี่ยครับ <laughs> ไปครับเดี๋ยวตอกทอยขึ้นครับ เตรียมจะจู่โจมแล้วครับไปลุย ลืมถ่ายให้ดูตอนตีครับพี่น้องตั้งกล้องไว้แล้วแต่ไปกด stop กล้องไว้ไม่ได้ play กล้องครับ เลยไม่ได้ถ่ายตอนปาดเลย ยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยครับลงมา พอลงมาถึงรถแล้วโอ้โหนึกได้ ไปเห็นกล้องมัน stop อยู่ หมดท่าเลยครับ ผึ้งก็ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะให้ดู หลังเนี่ยครับหลังเป็นผึ้งหลังเก๋ครับหลัง มันก็ไม่เก๋แล้วมันเริ่มจะถอดเที่ยวแรกครับ เนี่ยครับไม่สวยครับ แล้วก็น้ำหวานมีก้อนน้อยหนึ่งครับ ก้อนเดี๋ยวจะสลับกล้องให้ดูครับสักครู่ครับ ครับน้ำหวานก้อนนี้ครับผมเอามาใส่รวมกับที่ได้มาแล้วครับ ที่ตีมาลังก่อนหน้าเนี่ยผมเอามารวมกันครับเนี่ยก้อนน้ำหวานก้อนนี้ครับสักครึ่งขวดนี่เลยครับประมาณนั้นสองลังรวมกันแล้วน่าจะได้สักขวดนึง และส่วนนี่ลังอ่อนเมื่อตะกี้นะครับที่ไม่ได้ถ่ายครับ สต็อปกล้องไว้ลืมเฉยเลยครับ ออกมาพักอยู่ที่ร่มรถจอดนี่แหละครับแหมเสียดายเลยครับ ตั้งกล้องอย่างดิบอย่างดี ลืมเพกล้องเฉยเลยครับสต็อปกล้องไว้ อย่างไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับ คลิปนี้ไอ้รังนี้ไม่ได้ดูตอนปาดเลยครับ <laughs> ยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับไปเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อเรื่อยๆครับ ย้ายมาอีกจุดนึงครับมาดูตามร่องน้ำ เผื่อจะเห็นตัวกินน้ำบ้างครับ ยังไม่เห็นมีเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปดูตามที่เก่าทั้งนู้นครับที่ผมเคยได้ครับข้างล่างนะครับ แดดก็ร้อนแต่ไม่มีตัวกินน้ำ ไม่มีผึ้งหรือไงไม่รู้เขตนี้ ไปครับเดี๋ยวไปดูนู่นครับที่ผมเคยได้ไปดูตามคอนเก่าครับตัวไม่ออก ต้องเดินหามั่วอย่างนี้ครับ ตัวนิ่งกิ๊บเลยผึ้ง ไม่ออกครับ ต้องเดินหาสุ่มๆตามที่เก่าที่เคยได้ แถวๆข้างหน้านั่นนะครับ เหมือนมีรอยคนเดินหาเลยครับ มีรอยเดินแหลกๆน่าจะมีคนหาแล้วนะดูแล้วแถวนะ เดี๋ยวลงไปดูในคลองกันดีกว่าครับ เผื่อเจอครับเผื่อปุ๊บ ต้องเดินอย่างเดียวครับตัวไม่ออกหากิน โอ้ลื่น แหมนี่น่าเกาะจัง ไม่เกาะ บ่ายแล้วก็ยังไม่มีตัวกินครับแสดงว่าวันนี้ตัวไม่ออกแน่นอนผึ้ง ต้องสุ่มหาอย่างเดียวเลย เผื่อจะฟุกเจอครับ หาไปเรื่อยๆ เผื่อจะฟุกเผื่อจะฟุกลุยลุยลุย หากลับบ้านไปเรื่อยๆครับเผื่อฟุก ตัวไม่ออกเลยเงียบสนิท เดี๋ยวลองไปดูทางนู้นสักหน่อยนึง ตัวไม่มีเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลองไปดูตรงนี้หน่อยนึงครับ ไอ้เถาพันนี้ตามหลัก ตัวมันชอบมากเลยแต่ นิ่งสนิทเลยไม่มีเลย วันนี้ตัวผึ้งไม่ออกครับจะหายากสักหน่อยนึง จะลมกันแล้ว ทำนี้ก่อน เนี่ยหน้าเกาะมากเลยครับไม่มี ไม่มีครับไม่มีเลยตัวไม่มีรังไม่มี หน้าเกาะครับกิ่งแต่ละกิ่ง กระลอกโดดไปนู่น ไปกลับกันดีกว่าครับกลับรถครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับ ไปครับกลับครับ ไม่มีครับตัวก็ไม่เห็น มันก็จะหายังเลยรังยากมากครับ